เช้าวันใหม่ที่ตลาดคลองแก้ว แสงแดดอ่อนๆ ยามเช้าส่องผ่านต้นมะพร้าวริมคลองเสียงนกร้องจิบจิบ ปลุกตลาดคลองแก้วให้คึกคักขึ้นอีกครั้ง ที่แผงกล้วยทอดเจ้าเก่า มีกลิ่นหอมฟุ้งของกล้วยกรอบๆที่เพิ่งทอดเสร็จใหม่ๆลอยมาแต่จมูกคนเดินผ่านไปมา หลังร้านไม้เล็กๆมีเด็กชายหน้าตายิ้มแย้มชื่อว่าก้อง สวมผ้ากันเปื้อนลายเป็ดสีเหลืองช่วยคุณแม่ทอดกล้วยและขายของด้วยความขยันขันแข็ง ทั้งที่ยังไม่ทันกินข้าวเช้าก้องก็ยิ้มรับลูกค้าอย่างกระตือรือร้น แม่ก้องเสียงนุ่มพลางพลิกกล้วยในกระทะ ก้องจ๋า วันนี้ลูกช่วยแม่คิดเงินดีๆนะอย่าทอนผิดล่ะ เดี๋ยวคนเขาว่าร้านเราคดโกงเอา ก้องยกมือไหว้ลูกค้าที่เพิ่งซื้อของครับแม่ถ้าทอนผิดเดี๋ยวก้องวิ่งไปคืนให้เลยไม่ให้เสียชื่อแน่ แม่ก้องหัวเราะเบาๆดีมากลูก แม่สอนเสมอว่าซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานเข้าใจไหม ก้องพยักหน้าแรงๆเข้าใจแล้วครับคนซื่อคนดีเขาอยู่ได้ยาวๆขณะนั้นมีคุณป้าคนหนึ่งเดินมาซื้อกล้วยทอด คุณป้ามองดูกล้วยที่เพิ่งทอดเสร็จใหม่ๆขอ2 ถุงจ้าหลานป้าชอบกล้วยร้านหนูมาก กรอบหอมไม่อมน้ำมันเลย ก้องส่งถุงกล้วยให้คุณป้าถุงละ10 บาท2 ถุง20ครับป้า ได้ทอน5 บาทนะครับ ก้องหยิบเหรียญออกมาใส่มือป้าอย่างแม่นยำพร้อมยิ้มแฉ่ง คุณป้ายิ้มโอ้โหทอนเก่งจังเลยเด็กคนนี้ คนซื่อแบบนี้ตลาดรักนะเออ แม่ก้องหันมามองลูกด้วยความภูมิใจลูกแม่คนนี้แหละข้าซื่อเป็นชื่อกลางเลย ทุกเช้าก้องจะเป็นภาพที่คุ้นตาของคนทั้งตลาด เด็กน้อยใจดีที่ทอนเงินไม่เคยพลาด แถมยังเคยวิ่งตามไปคืนเงินให้ลุงที่ลืมเงินทอนไว้ ร้านเล็กๆของแม่ก้องอาจไม่ใหญ่โต แต่กลับมีลูกค้ามาอุดหนุนไม่ขาดสายเพราะความซื่อสัตย์ของเด็กน้อยที่ทุกคนหลงรัก เงินทอนที่มากเกินไป เช้าวันรุ่งขึ้นที่ตลาดคลองแก้ว ฝนเพิ่งหยุดตกใหม่ๆ ถนนยังเปียกชื้นอยู่บ้าง แต่ลูกค้ายังคงเดินกันขวักไขว่ใครๆ ก็แวะมาซื้อกล้วยทอดร้านแม่ก้องเช่นเคย ก้องยืนยิ้มต้อนรับลูกค้าอย่างสดใสเช่นเดิม มือหนึ่งถือถุงกล้วย อีกมือหนึ่งหยิบเหรียญอย่างคล่องแคล่ว จนกระทั่งมีชายวัยกลางคนคนหนึ่งใส่หมวกแก๊ปสีดำเสื้อกันฝนพาดบ่า ก้าวเข้ามาในร้านเขาหยิบธนบัตรใบละ100ส่งให้ทันที ชายแปลกหน้าเอ่ย เอากล้วยทอดถุงเดียวนะไว้กินรองท้องหน่อย ก้องยิ้มรับได้เลยครับ ถุงละ10 บาท ทอน90ครับ ก้องหยิบแบงค์50กับแบงค์22ใบรวมแล้ว90 บาทยื่นให้ ชายแปลกหน้ารีบรับเงินแล้วเดินหายไปทันที แต่ทันทีที่เขาหายลับไปก้องก็ชะงัก ก้องพึมพำกับตัวเองพลิกเหรียญในมือดู เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ เขาให้แบงค์500ไม่ใช่100นี่นา ก้องรีบควักเงินที่เก็บไว้ดูแล้วรีบหันไปหาคุณแม่ ก้องรีบพูดด้วยความตกใจ แม่เมื่อกี้ลูกทอนผิด เขาให้แบงค์500แต่ก้องนึกว่าแค่100เราทอนขาดตั้ง400 บาทแน่เลย แม่ก้องเบิกตากว้าง จริงเหรอลูก แล้วเขาไปทางไหนแล้ว ไม่รอช้าก้องรีบคว้าร่ม แล้วออกวิ่งตะโกนฝ่าสายฝนโปรยบางๆ ก้องตะโกนตลอดทางที่วิ่ง คุณลุงครับ รอด้วยครับ ผมทอนเงินผิด ก้องวิ่งตามทางที่ชายคนนั้นเดินไปจนถึงหน้าร้านขายปลาและในที่สุดก็เจอเขากำลังจะขึ้นมอเตอร์ไซค์พอดี ก้องหอบแฮกยื่นแบงค์400ให้ลุงครับ ลุงให้แบงค์500แต่ผมทอนให้แค่90นี่ครับทอนอีก400ชายแปลกหน้าอึ้งไปชั่วครู่แล้วรับเงินด้วยสีหน้างุนงง อ้าวจริงเหรอ โหเด็กแบบนี้ยังมีอยู่ในโลกเหรอเนี่ย ขอบใจมากนะหนู เขาหัวเราะเบาๆแล้วลูบหัวก้องเบาๆด้วยความเอ็นดู ก้องเดินกลับร้านเปียกปอนไปทั้งตัว แต่หัวใจกลับรู้สึกอบอุ่นยิ่งกว่าแดดอ่อนๆที่เพิ่งส่องมาอีกครั้ง แม่ก้องยื่นผ้าขนหนูให้ ลูกแม่ทำถูกแล้วลูก ถึงจะเปียกก็ไม่เป็นไรใช่ไหม ก้องยิ้มแฉ่งไม่เป็นไรเลยครับแม่คนซื่อไม่กลัวเปียก เงาของพ่อค้าหน้าใหม่ หลังจากเหตุการณ์คืนเงินที่ก้องวิ่งตามลูกค้าชื่อเสียงเรื่อง เด็กชายใจซื่อ ก็เริ่มแพร่กระจายไปทั่วตลาดคลองแก้ว บรรดาแม่ค้าพ่อค้า ต่างก็ยิ้มให้ก้องมากขึ้นลูกค้าประจำของร้านก็เริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่แล้ว ในเช้าวันถัดมา รถกระบะคันใหญ่สีแดงสดก็แล่นมาจอดที่ลานว่างปลายตลาด ชายหนุ่มรูปร่างสูงใหญ่ใส่แว่นกันแดดและหมวกปีกกว้าง เดินลงจากรถพร้อมกล่องลังเต็มไปหมด เขาคือพี่ศักดิ์ พ่อค้าหน้าใหม่ผู้มากับเสียงเพลงดังและป้ายร้านสีแสบตากล้วยทอดกรอบปะทะลมแผงของเขาถูกตั้งห่างจากร้านแม่ก้องเพียงไม่กี่ช่วงเสา แม่ค้าใกล้ๆกระซิบกับแม่ก้องนั่นใครนะพี่ ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลย แม่ก้องมองอย่างสงบเห็นว่าเพิ่งย้ายมาจากตลาดฝั่งท่าเรือจะขายกล้วยเหมือนกันเลยนะ พี่ศักดิ์กำลังเปิดแผงขายอย่างคล่องแคล่ว แต่ที่น่าตกใจคือเขาตั้งป้ายราคาไว้ว่ากล้วยทอดถุงละ5 บาทถูกกว่าทุกร้านในตลาด ลูกค้าคนหนึ่งตื่นเต้นโอ้โหกล้วยถุงละ5 บาทเองเหรอเอา3 ถุงเลย ก้องหันไปดูอย่างงงๆแม่เขาขายถูกกว่าร้านเราครึ่งหนึ่งเลยครับ แม่ก้องยิ้มบางๆอย่าเพิ่งตกใจลูก ของถูกอาจไม่ได้ดีเสมอไปนะดูให้ดีก่อนว่าเขาทำอย่างไร แม้ร้านพี่ศักดิ์จะเริ่มมีลูกค้าแน่น แต่ก้องก็ยังคงยืนประจำร้านของตนเหมือนทุกวันไม่มีคำบ่นไม่มีแววกลัวในแววตา ทว่าท่ามกลางกลิ่นกล้วยทอดที่เริ่มคลุ้งไปทั่วตลาดกลับเริ่มมีกลิ่นบางอย่างแปลกปลอมที่ยังไม่มีใครรู้ว่าจะนำไปสู่อะไรในวันต่อไป กล้วยทอดถูกแต่ไม่ตรงปก ผ่านไปเพียงไม่กี่วัน ร้านกล้วยทอดของพี่ศักดิ์ก็กลายเป็นที่พูดถึงของทั้งตลาด คนแห่มาซื้อมากมายด้วยความตื่นเต้นเพราะราคาถูกเหลือเชื่อขายแค่5 บาทต่อถุง ทั้งยังมีเสียงเพลงตืดๆดึงดูดใจคนเดินผ่าน แต่แล้วเริ่มมีเสียงบ่นเล็กๆจากลูกค้าหลายคน ลูกค้าคนหนึ่งยืนก้มมองถุงกล้วยทอด อ้าวนี่มันกล้วยเก่าเปล่าเนี่ยเหม็นนิดๆแฮะ ลูกค้าคนถัดมากัดคำเดียวแล้วขมวดคิ้วก็รอบจริง แต่เหมือนทอดซ้ำหลายรอบเลยน้ำมันเหม็นเชียว ภาพที่เห็นคือกล้วยทอดของพี่ศักดิ์ดูกรอบก็จริงแต่มีบางถุงที่กล้วยดำคล้ำมีเศษแป้งเกาะแข็งๆและบางครั้งก็มีกลิ่นน้ำมันเก่าโชยออกมา ตอนนี้ที่หลังร้านพี่ศักดิ์ เขากำลังเทน้ำมันที่ใช้แล้วเมื่อวานกลับลงกระทะอีกครั้งโดยไม่เปลี่ยนใหม่และหยิบกล้วยที่เริ่มงอแงจากความชื้นขึ้นมาหั่นต่ออย่างไม่สนใจใคร พี่ศักดิ์พึมพำ ฮึมจะเอากำไรก็ต้องลดต้นทุนหน่อยสิ ใครจะรู้ ก็ทอดให้กรอบซะหน่อยก็จบ ที่ร้านแม่ก้องลูกค้ายังแวะเวียนมาเรื่อยๆ บางคนเริ่มพูดเปรียบเทียบ ลูกค้าคนหนึ่งเล่า กล้วยร้านโน้นถูกก็จริง แต่ของแม่ก้องนี่อร่อยกว่าตั้งเยอะแถมไม่มีกลิ่นน้ำมันเหม็นเลย แม่ก้องยิ้มใจเย็น ของดีไม่ต้องรีบขายค่าขายของเหมือนใจเรานี่แหละ ใส่ใจทุกถุงไม่คดไม่โกง ก้องพยักหน้า คนซื้อจะรู้เองครับแม่คนซื่อไม่ต้องพูดมาก แม้เสียงเพลงจากร้านพี่ศักดิ์จะยังดังกว่า แต่กลิ่นความคด ก็เริ่มโชยไปทั่วตลาดอย่างเงียบๆ และบางทีก็ใกล้ถึงวันที่ความจริงจะปรากฏ คุณป้ากับกล้วยทอดรสแปลก บ่ายวันหนึ่งที่แดดร้อนอบอ้าวกว่าทุกวันคุณป้าเพน แม่บ้านประจำตลาดผูกผ้ากันเปื้อนสีชมพูสด ถือถุงกับข้าวในมือ เดินผ่านร้านพี่ศักดิ์แล้วหยุดมองด้วยความลังเล คุณป้าเพ็ญชั่งใจ กล้วยถุงละ5 บาทอีกแล้วเหรอเมื่อวานหลานฉันกินแล้วบ่นท้องเสีย แต่จะลองอีกถุงก็ไม่เสียหายหรอกมั้ง พูดพลางหยิบเงินจ่ายแล้วรับถุงกล้วยมา ที่บ้านคุณป้าเพ็ญเย็นวันนั้น ป้าเพ็ญนั่งอยู่กับหลานชาย ต้นไม้ที่เพิ่งกลับจากโรงเรียน ทั้งสองเปิดถุงกล้วยทอดออกมากินด้วยกัน ต้นไม้กัดคำแรกแล้วรีบคายออก อี ป้าครับ กล้วยเหม็นอะ เหมือนน้ำมันทอดปลาเลย ป้าเพ็ญขมวดคิ้วแล้วหยิบชิมบ้าง เอ๊ะ จริงด้วย กลิ่นแปลกมากเหม็นหืน แล้วนี่อะไรแข็งๆหือ เศษแป้งไม่เหรอเนี่ย ป้าเพ็ญรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องกลิ่นผิดปกติธรรมดา แต่เป็นความไม่ใส่ใจในคุณภาพที่ชัดเจนเกินจะมองข้าม วันรุ่งขึ้นป้าเพ็ญเดินกลับไปยังตลาด ตรงดิ่งไปร้านพี่ศักดิ์โดยไม่ลังเล ป้าเพ็ญพูดเสียงดัง คุณศักดิ์ เมื่อวานฉันซื้อกล้วยจากร้านคุณไป เหม็นมาก กินแล้วหลานฉันท้องเสีย พี่ศักดิ์รีบพูดกลบเกลื่อนกล้วยมันอาจจะเก่าไปนิด แต่ก็ยังกรอบนะครับป้าป้าคงเก็บไว้นานเกิน ป้าเพ็ญเสียงเข้ม ฉันซื้อกลับบ้านไม่ถึงครึ่งชั่วโมง น้ำมันที่ใช้ทอดนี่คุณเปลี่ยนวันละกี่รอบ ลูกค้ารอบๆเริ่มหยุดฟังด้วยความสนใจเสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้น ลูกค้าคนหนึ่งเอ่ยขึ้น เมื่อวานของฉันก็มีกลิ่นแปลกๆนะ ลูกค้าอีกคนพูดเสริม ของฉันเคยกัดแล้วข้างในยังเหนียวเหนียวเลย พี่ศักดิ์หน้าเริ่มเหงื่อตกก็ของมันเยอะ ผมเลยรีบทอด อาจพลาดไปบ้าง ป้าเพ็ญพูดชัดถ้อยชัดคำของถูกแต่โกงลูกค้ายังไงก็อยู่ไม่นานหรอกนะพ่อหนุ่ม เสียงประณามของป้าเพ็ญกลายเป็นเหมือนประกาศเตือนกลางตลาด ว่ากล้วยทอดราคาถูกของพี่ศักดิ์นั้นอาจจ่ายแพงกว่าที่คิด และเมื่อชื่อเสียงเริ่มมัวหมองคนซื่ออย่างก้องก็เริ่มกลับมาโดดเด่นอีกครั้งอย่างไม่ตั้งใจ กลับมาซื้อด้วยใจเชื่อมั่น รุ่งเช้าในตลาดคลองแก้วอากาศสดชื่นกว่าทุกวันแม่ค้าต่างกางเต็นท์ตั้งของขายตามปกติแต่บรรยากาศหน้าร้านของแม่ก้องในวันนี้ดูคึกคักเป็นพิเศษ มีทั้งลูกค้าประจำที่เคยหายหน้าไปและลูกค้าใหม่ที่เพิ่งเดินมาครั้งแรก ต่างต่อคิวกันอยู่หน้าร้านอย่างเรียบร้อย ลูกค้าคนหนึ่งคุณลุงสายบัวเมื่อวานเห็นข่าวป้าเพนบ่นร้านใหม่เสียงดังลั่นตลาด ฉันเลยไม่กล้าเสี่ยงอีกแล้วกลับมากินร้านแม่ก้องเหมือนเดิมดีกว่า ลูกค้าคนใหม่มองดูกล้วยทอดในกระทะแล้วพูดขึ้น เพื่อนฉันแนะนำมาค่ะ บอกว่าร้านนี้ของสะอาด ใจซื่อไม่เคยย้อมแมวขายเลย ก้องยิ้มสดใส พลางจัดถุงกล้วยทอดลงตะกร้า ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวผมแพ็คให้แน่นๆเลยนะครับ จะได้ไม่หักระหว่างทาง แม่ก้องรับเงินด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน กล้วยทอดของเราใช้น้ำมันใหม่ทุกเช้า กล้วยก็คัดลูกต่อลูกเลยจ้า เสียงชื่นชมเริ่มดังกระซิบกระซาบจนกลายเป็นเสียงชัดเจนว่าร้านแม่ก้องของดีจริง แม้จะไม่ลดราคาหวือหวาหรือมีเสียงเพลงดังสนั่นเหมือนบางร้าน แต่สิ่งที่ลูกค้าได้กลับไป คือความสบายใจและความเชื่อมั่น ที่ร้านกล้วยพี่ศักดิ์ เขายืนอยู่หลังร้าน มองลูกค้าทยอยกลับไปที่ร้านแม่ก้อง สีหน้าครุ่นคิดกำมือแน่น พี่ศักดิ์พึมพำเบาๆ ก็แค่ขายของแพงกว่าทำไมคนถึงกลับไปหาเขาอีกล่ะ บางครั้งของถูกอาจเรียกลูกค้าได้ไว แต่ความไว้ใจเรียกลูกค้ากลับมาซ้ำและซ้ำเล่า และก้องก็กำลังได้เห็นผลจากเมล็ดความซื่อสัตย์ที่เขาปลูกไว้งอกงามอย่างเงียบๆ ลูกค้าหายรายได้หดใจเริ่มร้อน2 วันผ่านไปหลังจากเหตุการณ์ป้าเพนกับกล้วยทอดเหม็นร้านพี่ศักดิ์เริ่มเงียบลงผิดหูผิดตา เสียงเพลงยังคงเปิดอยู่ แต่คนฟังกลับยืนมองเฉยๆ ก่อนเดินผ่านไปร้านแม่ก้องแทน พี่ศักดิ์ยืนเท้าสะเอวอยู่หน้าร้าน มองถุงกล้วยทอดบนถาดที่ยังคงเต็มแน่นไม่มีทีท่าจะลดลง พี่ศักดิ์ถอนหายใจเฮือกใหญ่ เมื่ออาทิตย์ก่อนยังขายหมดก่อนเที่ยงนี่จะบ่ายแล้วยังไม่ถึง10 ถุงเลยเหรอเนี่ย ผู้ช่วยขายของน้องป๋อมกระซิบเบาๆ พี่ศักดิ์หนูว่าเราควรเปลี่ยนน้ำมันใหม่บ้างไหมคะลูกค้าบ่นทุกวันเลยหนูก็ไม่รู้จะตอบยังไงแล้ว พี่ศักดิ์เสียงแข็งเล็กน้อยแต่มีแววกังวล ถ้าเปลี่ยนทุกวันฉันจะได้กำไรอะไรล่ะ เดี๋ยวเถอะนะ ฉันต้องหาวิธีเอาลูกค้ากลับมาให้ได้ เย็นวันนั้นพี่ศักดิ์นั่งคำนวณต้นทุนหลังร้านสายตาเหลือบไปเห็นป้ายหน้าร้านแม่ก้องที่เขียนว่า ทอดสดวันต่อวันกล้วยคัดพิเศษน้ำมันใหม่ทุกเช้า เขาบีบมือตัวเองแน่น มองสมุดบัญชีที่ยอดขายลดลงเกือบครึ่ง พี่ศักดิ์พูดกับตัวเองด้วยน้ำเสียงร้อนรุ่ม แบบนี้ไม่ได้การแล้ว ถ้ายังขายแบบเดิมลูกค้าจะหนีหมดแน่ๆ เขาหยิบกระดาษขึ้นมาเขียนอะไรบางอย่าง เมื่อกลยุทธ์คดเริ่มใช้ไม่ได้ ความร้อนรุ่มในใจก็เริ่มไหลมารอบตัว พี่ศักดิ์จะเปลี่ยนไปเพื่อดีขึ้นหรือจะดิ่งลงไปในกลโกงให้ลึกกว่าเดิม กลยุทธ์หลอกตาน้ำมันใหม่ แค่เปลือกนอก รุ่งเช้าในตลาดวันใหม่ ร้านพี่ศักดิ์ดูแปลกตาไปจากเดิม ทั้งโต๊ะตั้งโชว์เรียงกล้วยอย่างเรียบร้อย ป้ายใหญ่เขียนว่า ใช้น้ำมันใหม่ กล้วยสดวันต่อวัน และมีกระปุกใส่น้ำมันสีทองวางโชว์เด่นอยู่หน้าร้าน พี่ศักดิ์ยืนยิ้มแย้มโบกมือเรียกลูกค้า มาก่อนได้ก่อนนะครับวันนี้ น้ำมันใหม่หอมหอมกล้วยหวานฉ่ำทอดสดๆเลยครับ ลูกค้าหลายคนเริ่มหยุดดูด้วยความลังเลโดยเฉพาะคนที่เคยบ่นไว้ก่อนหน้านี้บางคนเริ่มใจอ่อน ลูกค้าคนหนึ่งถาม เมื่อวานเห็นเงียบๆ วันนี้เปลี่ยนแนวซะน่ารักเลยนะลองดูอีกสักถุงก็ได้ อีกคนเดินมาที่ร้าน ถ้าใช้น้ำมันใหม่จริงก็น่าสนใจแหละ ที่หลังร้านพี่ศักดิ์ขณะที่หน้าร้านดูสะอาดสดใส หลังร้านกลับเผยความจริง น้องป๋อมกระซิบเบาๆ พี่น้ำมันที่โชว์หน้าร้านนั่นไม่ใช่ที่ใช้ทอดจริงๆใช่ไหม พี่ศักดิ์หัวเราะในลำคอ แน่นอนสิมันเอาไว้โชว์ลูกค้าเห็นว่าสีทองก็เชื่อแล้วที่ทอดจริงอยู่นี่ไง พี่ศักดิ์ชี้ไปที่หม้อน้ำมันเก่าใสหม่นส่งกลิ่นหืนเบาๆ แม้หน้าร้านจะดูเหมือนมีความเปลี่ยนแปลง แต่เนื้อในยังเหมือนเดิมหรืออาจแย่กว่า เพราะเริ่มหลอกลวงอย่างตั้งใจ ส่วนที่ร้านของแม่ก้องกับก้อง ก้องนั่งเรียงกล้วยบนถาดด้วยมือเรียบๆหันไปเห็นร้านพี่ศักดิ์แล้วก็พูดขึ้น แม่ครับ พี่ศักดิ์ทำร้านใหม่ดูดีขึ้นนะครับ เห็นป้ายว่าใช้น้ำมันใหม่แล้วด้วย แม่ก้องมองไปเงียบๆแล้วตอบเรียบๆดีแล้วลูก ถ้าเขากลับใจจริง เราก็ยินดีด้วย แต่ของจริงไม่ต้องแปะป้ายบอก คนเขาจะรับรู้เอง คำว่าซื่อไม่ได้อยู่ที่ป้าย แต่แฝงอยู่ในความจริงใจ ส่วนคำว่าคด ไม่ว่าจะแต่งอย่างไรก็ซ่อนกลิ่นไว้ไม่พ้นนาน เมื่อความเงียบไม่ใช่คำตอบ สายวันเดียวกันบรรยากาศในตลาดเริ่มคึกคักขึ้น พ่อค้าแม่ค้าหลายร้านกำลังขายของกันอย่างขมักเขม้นหน้าร้านพี่ศักดิ์ยังคงมีลูกค้าแวะเวียนมาซื้อกล้วยทอด แต่สายตาบางคู่เริ่มจับจ้องด้วยความสงสัยและการซุบซิบเริ่มแผ่ขยาย แม่จันเจ้าของร้านผักฝั่งตรงข้ามพูดเบาๆกับแม่แป้งร้านข้าวเหนียวใกล้กัน นี่แป้ง แกได้กลิ่นน้ำมันจากร้านพี่ศักดิ์ไหม บอกว่าใช้น้ำมันใหม่ แต่ฉันว่าเหมือนเดิมทุกอย่าง แม่แป้งพยักหน้าเบาๆ ใช่ เมื่อเช้าฉันเดินไปส่งของหลังร้าน เห็นหม้อน้ำมันเก่าๆวางอยู่ เห็นแล้วมันก็ไม่สบายใจนะ ที่หน้าร้านพี่ศักดิ์ ลูกค้าคนหนึ่งหยิบกล้วยขึ้นมาดม แล้วสีหน้าเปลี่ยนเล็กน้อย ลูกค้าถาม เฮ้ทำไมกลิ่นมันไม่เหมือนน้ำมันใหม่เลยล่ะ พี่ศักดิ์รีบตอบ โทษพี่ กลิ่นแบบนี้แหละ หอมแบบกล้วยแท้ๆน้ำมันใหม่ๆ จะมีกลิ่นเฉพาะตัว ทันใดนั้นแม่ก้องเดินมาหน้าร้านพร้อมกับแม่ค้าหลายคนที่รวมตัวกันเงียบๆ แม่ก้องพูดเสียงนิ่ง แต่นิ่งแบบมั่นใจ พี่ศักดิ์ฉันกับเพื่อนๆอยากขอให้พี่พิสูจน์หน่อย ว่าที่ทอดอยู่จริงๆใช้น้ำมันใหม่ตามที่เขียนไว้หน้าร้าน แม่จันเอ่ยเราไม่อยากใส่ร้ายใคร แต่อยากให้ตลาดของเรายังมีความเชื่อใจระหว่างกันอยู่ แม่แป้งพูดเสียงเข้มถ้าน้ำมันใหม่จริง พี่คงไม่รังเกียจให้เราดูหลังร้านหน่อยใช่ไหม พี่ศักดิ์หน้าเริ่มซีด หันไปมองน้องป๋อมอย่างอึดอัด ก่อนจะยิ้มฝืนๆโหก็แค่เรื่องโชว์หน้าร้านเองพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวผมอธิบายได้นะ มันก็ธุรกิจนะครับ ความจริงไม่ต้องเสียงดังแต่เมื่อคนมากพอพร้อมจะพูดพร้อมกัน ความเงียบที่เคยปกป้องความไม่ถูกต้องก็ไม่อาจต้านทานได้อีกต่อไปตลาดแห่งนี้อาจเงียบมานานแต่วันนี้เสียงของความถูกต้องเริ่มกึกก้องขึ้นแล้ว การเริ่มต้นใหม่ที่ซื่อสัตย์ วันรุ่งขึ้นหลังจากเหตุการณ์เปิดโปง พี่ศักดิ์ยืนอยู่ในร้านของตัวเอง ท่ามกลางความเงียบที่ไม่กดดันเหมือนเมื่อวาน เขากำลังเช็คสต็อกกล้วยที่คัดมาใหม่อย่างละเอียดทุกลูก พร้อมเตรียมน้ำมันสำหรับการทอดอย่างระมัดระวังหม้อใหม่วางอยู่เคียงกับถังใส่น้ำมันเก่า ซึ่งตอนนี้เปลี่ยนไปเป็นถังสำหรับรีไซเคิลเท่านั้น พี่ศักดิ์พึมพำกับตัวเองเบาๆถึงแม้จะเริ่มต้นใหม่ช้าไปหน่อยแต่มันก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลย กลิ่นหอมจากการทอดกล้วยเริ่มลอยออกมาจากหน้าร้านลูกค้าที่เดินผ่านเริ่มหันมามองอีกครั้ง บางคนหยุดบางคนยิ้มและบางคนเดินเข้ามาด้วยความลังเลแต่หวังว่าจะเห็นสิ่งใหม่ ลูกค้าคนหนึ่งคุณลุงสายบัว ยิ้มบางๆขณะสังเกตกล้วยทอดในตะกร้า วันนี้กล้วยทอดดูหอมมากเลยนะเห็นว่าปรับปรุงร้านใหม่เหรอ พี่ศักดิ์ยิ้มอ่อน ครับผมขอโทษที่เคยทำให้ทุกคนผิดหวัง แต่จากนี้ไป ผมจะใช้ทุกอย่างให้ดีจริงๆครับ น้ำมันใหม่ทุกวัน กล้วยคัดสดทุกวันเหมือนที่เคยพูดไว้แต่คราวนี้ทำจริงครับ ลูกค้าคนใหม่เอ่ย ดีครับดูเหมือนจะเป็นการปรับตัวที่ดีมากนะ อยากลองชิมใหม่อีกสักครั้ง ลูกค้าคนหนึ่งที่เคยบ่นกลับเข้ามาชิมอีกครั้งพร้อมกับลูกค้าอีกคนที่เพิ่งแวะมาเห็นความเปลี่ยนแปลง ความซื่อสัตย์เริ่มกลับมาในร้านพี่ศักดิ์ แม้จะไม่สามารถเปลี่ยนความรู้สึกของทุกคนได้ในชั่วข้ามวัน แต่กลิ่นหอมของความจริงใจมันค่อยๆแทรกเข้ามาในอากาศ แม่ก้องยืนห่างๆมองร้านพี่ศักดิ์ด้วยสายตาอ่อนโยน ทุกคนทำผิดได้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเรียนรู้จากมันและกลับมาเป็นคนดีหรือเปล่า ก้องยิ้มและพยักหน้า ถ้าเลือกทางถูกเราก็จะได้เห็นผลดีเองครับแม่ พี่ศักดิ์ยืนอยู่หน้าร้าน มองลูกค้าที่เข้ามาด้วยรอยยิ้ม อาจจะยังขายได้ไม่หมดเหมือนเมื่อก่อน แต่การเริ่มต้นใหม่ด้วยความซื่อสัตย์ ทำให้เขาไม่ต้องหลบสายตาใครอีกและเมื่อเวลาผ่านไปลูกค้าคนหนึ่งเดินเข้ามาอีกครั้งก่อนจะพูดขึ้นว่า ผมชอบการที่คุณกลับมาซื่อสัตย์แบบนี้ครับไม่ใช่แค่กล้วยทอดที่ดี แต่การปรับตัวก็สำคัญมากครับ ในที่สุด ความจริงใจที่พี่ศักดิ์เริ่มต้นใหม่ก็ค่อยๆสร้างความเชื่อมั่นให้ลูกค้ากลับมาอีกครั้ง แม้จะไม่สามารถเอาคืนสิ่งที่เสียไปทั้งหมดแต่การเริ่มต้นใหม่ด้วยความซื่อสัตย์ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลย เพราะสุดท้ายซื่อกินไม่หมด คดกินไม่นาน